สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง SANONG Channel ครับเหมือนเดิมครับนี่ครับวันนี้เราจะมาดู อ่าร้อยยี่สิบห้าของของเรานะครับ ที่เติม E85 ไป ตอนนี้ผมใช้งานไปประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วล่ะ ดีผมขับขี่ทุกวันนะครับคันนี้ ก็จะมารีวิวให้ดูว่าแบบขับขี่ทุกวัน เดินทางไกลผมขับขี่ไปกลับประมาณแปดสิบโลครับ ไปไปสี่สิบกลับสี่สิบครับ ทุกวันครับ ก็ประมาณเดือนสองเดือน เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามันแบบ มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันแบบ มีผลต่างจากแบบ เติมน้ำมัน E แปดห้า แล้วมันมีผลต่อพวก ลูกยางพวกอะไรอย่างเงี้ย เยอะไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยสายน้ำมันนะผมว่ามันแข็งๆขึ้นนิดนิดนึง เออหรือมันโดนพวก เอ่อแอลกอฮอล์กัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้สึกว่ามันแข็งๆอ่ะตอนแรกผมเติมเก้าห้ามันนิ่มๆดิเวลาจะจับจับไป อันนี้มันแข็งๆนิดนึงมันก็ไม่แข็งเยอะนะมันแข็งๆหน่อย ก็มาดูพวกลูกชักนะครับลูกชักก็ อันนี้น่าจะสึกตามการใช้งานนะครับผมใช้งานเยอะอยู่เหมือนกันดูดิ นี่คาบูลูกละประมาณแปดเก้าร้อยนะไม่ค่อยแพงนะไม่ได้คาบูแท้นะครับ ดำเลยอันนี้เพิ่งรื้อมาเลยดำ เพราะน้ำมัน E น้ำมัน E แปดห้า เวลามันผสมอะไรแล้วมันจะเป็นสีขาวๆมันเหมือนนมอ่ะ เออผมเห็นมันหยดอ่ะ ตัวนี้อันนี้รอยพ่นรอยอะไรดำหมดเลย นี่รถใช้งานเยอะนะครับน้ำมันเครื่องดันนอกอันนี้หมด ผมเติมบ่อยจัดอ่ะเนี่ยผมนึกว่าน้ำมันมันหายไปไหนมันน่าจะดันออก ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แรงจัดโหบิดเยอะจัดอ่ะ หมดอ่ะหมดไหมอ่ะ ไปดูหัวเทียนเมื่อกี้ผมลองถอดหัวเทียนออกมาดูแล้วมันรู้สึกว่ามัน น้ำมันมันบางเปล่าวะ อันนี้ผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผม ตอนแรกผมก็ไม่ได้ได้ลองตอนแรกผมใส่ไปตอนแรกอะผมไม่ได้ลองแบบเช็คดูหรอกอะผม ผมลองเบิ้ลลองอะไรแล้วมันแบบ มันขี่ได้อะผมผมก็ไม่ได้ดูพวกหัวทงหัวเทียนอะไร แต่พอวันนี้มาแกะดูอะ แม่ง รู้สึกว่ามันจะมันมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยดูดิ เนี่ยไม่รู้ว่าเห็นชัดป่ะ ไม่รู้จะชัด ชัดเปล่าวะ อืม กล้องกูไม่โฟกัส เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เป็นไรก็ดูคร่าวๆแล้วกันเนี่ยมันเป็นมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ยมาแล้วชัดแล้วเนี่ย คือมันบางหรือเปล่าเดี๋ยวดูหัวเทียนเหมือนไฟมันเยอะจัดอะ <laughs> มัน มันไม่ดำเลยเดี๋ยวผมจะว่าจะลองเพิ่มน้ำมันตอนนี้ผมใส่ ดูดิแปดห้าตอนนี้ผมใส่ร้อยห้าสิบสองไปนะ โอ้คาบูก็ยังปกตินะ ไม่มีอะไร เนี่ยตอนนี้ผมใส่ร้อยห้าสิบสองไป อะไรวะแกะมาดู อ๋อน้ำหนูอากาศสี่สิบสองครับ เดินเบาได้ปกติ อันนี้ใส่เบอร์ที่มันติดติดกับคาบูเนี่ยมาครับ ลูกชักยังเป็นสองตัวอยู่นะยังไม่ได้โมอะไรเลย ก็วิ่งได้อะแต่ปลายปลายรู้สึกว่าเหมือนน้ำมันจะไม่ไม่ค่อยพอหน่อย เดี๋ยวต้องลองหาเพิ่มน้ำนมนุ่มน้ำมันดูครับว่ามันจะ ผมว่ามันใหญ่สุดเลยนะร้อยห้าร้อยห้าสิบสองเนี่ย ตอนผมเป็นลูกห้าหกนะ ดูดิหัวเทียนประมาณนี้ไม่รู้ว่ามัน อย่างเงี้ยมันได้หรือเปล่าแต่ผมว่าดูแล้วน่าจะไม่ได้นะ รู้สึกว่ามันจะแบบมันไม่ดำเลยมันออกจะแบบเริ่มขาวแล้วมันเริ่มบางแล้ว เดี๋ยว พอลองไล่ดูลองอะไรดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวมา ถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานครับก็ ไม่มีอะไรนะ พวกเครื่องพวกอะไรก็ปกติ เดี๋ยว จะมาถ่ายให้ดูใหม่ครับโอเคครับ
ครับวันนี้เราก็เป็นที่ฝาเรารื้อออกมาแล้วครับ เรียบร้อยนี่ครับ ประมาณนี้ พลัง E แปดห้าเนี่ยครับอันนี้ผมทำความสะอาดแล้วนะ แล้วก็เช็คดูแล้วเอาน้ำหยอดดูแล้ววาล์วไม่รั่วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะถอดออกมาบดวาล์ว บดสักหน่อยหนึ่งให้มันดีๆหน่อย แล้วก็ ขัดเอาผงเบ้าฝาอะไรใหม่อะไรเงี้ย นี่ก็คือแบบ ของเดิมเลยที่ช่างทำมานะ นี่แคมซิ่ง ก็จะถอดแคมออกมาวัดซะหน่อยว่ามันยกเท่าไหร่อะไร ลื่นครับลื่นๆก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ นี่เป็นสภาพการใช้งานของ E แปดห้า มาครับ คือผมไม่ได้ถอดฝามานานจัดอะ คือนานมากอะ ดูก็ยังโอเคอยู่นะ วาล์วไม่รั่วนะครับเช็คแล้ว นี้ผมทำความสะอาดไปแล้ว ขัดไปแล้ว ถอดฝาออกมาก็ไม่มีเขม่านิดหน่อยตรงเนี้ย เออ ก็ ตามการใช้งานนะครับ นี่ก็เป็นพวกอะไรเรา เฟือง เฟืองซิ่ง เฟืองซิ่ง ก็ มีอะไร น้ำมัน เยอะไม่หมดเก่าๆ นี่หัวเทียน เทียน ตอนนี้ อันนี้คือผม เดี๋ยวผมจะทำการล้างแล้วก็ทำความทำความสะอาดแล้วก็ใส่ไปใหม่ เดี๋ยวให้ดูหัวลูก นี่เป็นลูกคาเซ่ครับ เนี่ยขี้เขม่าเต็มเลย ผมจะขัดนิดหน่อย แล้วก็ แล้วก็ประกอบไปเหมือนเดิมแหละไม่ไม่ได้ถอดลูกออกมาหรอก ขี้เกียจรื้อเยอะ เอาแค่นี้พอนะครับ เอาประมาณนี้นี่มีประเก็นแผ่นหนึ่ง ประเก็นบางเนี่ยกี่มิลไม่รู้สองมิลมั้ง ก็ประมาณนี้ครับ E แปดห้า ใช้งานได้ครับปกติไม่มีอะไร ช่วงนี้น้ำมันแพงก็ต้อง เลี่ยงกันนิดนึงครับ นี่ฝาผมดูฝาเลย กระเดื่องวาล์วอะไรก็ปกตินะ ไม่มีอะไร เปิดพอร์ตมา เยิ้มจัด ประเก็นผมไม่ได้ทากาว เยิ้มจัด บูเป็นคาบูครับ ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ครับรีวิวให้ดูเฉยครับการใช้งานของ E แปดห้า ว่ามันเป็นไงบ้าง มัน พังมากแค่ไหนอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้แล้วกัน เป็นแนวทางเมื่อใครจะเอาไปเติมบ้าง ห้าหก คาบูเอ็นโปครับ แม้แต่ลูกชักเปลี่ยนนมหนูอากาศนมหนูน้ำมันอย่างเดียวครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะไปทำอะไรกันครับ